นี่คือลำโพงเดิมครับไม่น่าเชื่อครับ เป็นโครงสร้างพลาสติกธรรมดาเองครับ และนี่คือกระดาษเลยนะครับ ก็ Specialist Car Audio ครับวันนี้นะครับเราต้อนรับ Toyota Legender นะครับรถใหม่ซิงๆนะครับเพิ่งออกมาจากโชว์รูมเลยครับมาอัพระบบเสียงครับเดี๋ยวเรามาดูสินค้าเลยครับเป็นลำโพง ESB Audio นำเข้าจากอิตาลีนะครับส่วนคู่หน้านะครับจะเป็นในรุ่นซีรีส์ สามพัน นะครับ วัสดุสวยงามมากครับหรูหราไฮโซไม่พอครับเป็นมี passive ด้วยครับทีเดียวครับคู่หลังครับจะเป็น coax นะครับในรุ่นซีรีส์พันนะครับแกนร่วมนะครับพลาดไม่ได้แน่นอนครับกับตู้ sub ตู้สูตรสำเร็จอย่างดีจากอิตาลีนะครับ sub แปดนิ้วทรงพลังครับแล้วก็แดมประตูครับของ Ground Zero ครับนำเข้าจากเยอรมนีนะครับนี่คือลำโพงเดิมครับไม่น่าเชื่อครับ ดูครับเป็นโครงสร้างพลาสติกธรรมดาเองครับ และนี่คือกระดาษเลยนะครับ เนี่ยฮะ ธรรมดามากเลยครับแต่อันดับแรกนะครับเราให้ทำ spacer นะครับนี่ฮะ นี่คือ spacer ตรงรุ่นเลยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับเราทำการ damp ก่อนนะครับ damp ของ Ground Zero นะครับนี่ฮะเราก็ทำการเปลี่ยนนะครับเป็นนี่เลยครับ ESB นะครับซีรีส์ สามพัน นะครับดูนะครับ โหนเหล็กหนาใหญ่ทีเดียวครับ ซีรีส์ สามพัน ครับ ESB Audio ครับ ครับในส่วนของ sub ตู้ ESB นะครับนี่ครับเราติดตั้งไว้เรียบร้อยครับ ด้านหลังเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นชุดปลั๊กนะครับอยู่ด้านหลังนี้นะครับ พรมเดิมนะครับของลูกค้าที่ติดตั้งมาใช้งานได้ปกตินะครับนี่ครับ ตู้ sub แปดนิ้ว ESB Audio ลึกสุดใจ
What have I gotta do to make you love me?
ปากนักร้องชัดมากครับท่านผู้ชม ครับ
What have I gotta do to make you care? What do I do when lightning strikes me? And I wake to find that you're not there.
เสียงดีมากครับท่านผู้ชมครับ
ไม่เคยได้รู้เธอเป็นไง ก็คราวเงียบห เมื่อจากกัน จะมีใครมาแทนที่ฉัน และเขา ได้หรือเปล่า นี่ฉันไหม
โอเคครับเดี๋ยวฟังอีกแนวครับ
เวลาที่
โอเคครับมาลองฟังแนวมันๆบ้างครับ พลังเบสครับ ESB ครับ โอเคครับ ถ้าลูกค้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ ชุดเครื่องเสียงแบรนด์ชั้นนำ high-end แบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปด ร้าน Specialist Car Audio นะครับ ติดถนนใหญ่นะครับ ระหว่างรามอินทรา ยี่สิบแปด กับ สามสิบ นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วพบกันนะครับ Specialist Car Audio คมชัดทุกตัวโน้ตที่สุดของขุมพลังเสียงที่คุณสัมผัสได้ และเสียงจะทำให้คุณกลายเป็นคน